มาดูลักษณะหน้าตาของยางดุม Wave กันนะครับ อันนี้เป็นยางดุมของ Wave นะครับ เป็นใช้ด้วยกันได้กับ Wave ร้อย ร้อยยี่สิบห้า Wave ร้อยสิบ ไอ นะครับ มาดูหน้าตาด้านในของมันนะครับ แกะซองก่อนนะครับ ยางดุมที่ให้มานะครับ ก็จะมีทั้งหมด สี่ลูกนะครับ นี่ครับ หน้าตาของ ยางดุม Wave นะครับ ลักษณะก็จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ สองลูก เล็กข้างใหญ่ข้างนะครับ นี่ครับ ยางดุม หรือว่ายางกันกระชากนะครับ ของ Wave นะครับ นี่ครับ ด้านข้างมัน หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ สี่ลูกที่ให้มาก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ มันจะไม่เท่ากันนะครับ สองข้าง ยางดุม Wave ร้อย ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบห้า ไอ Wave ร้อยสิบ ไอ นะครับ